สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ วันนี้เมื่อเช้าไปทำบุญปล่อยปลา ไปปล่อยปลาหน้าเขียงคือตอนนี้ปล่อยเกือบทุกวัน เมื่อเช้าได้ไปปล่อยปลาดุกนะคะ หน้าเขียงก็เหลืออยู่ 11 ตัว ตอนแรกเห็นมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นแผลด้วยแล้วแบบเอ้ยพี่ถ้าตัวนี้ตายอ่ะแกไม่ปล่อยนะ เพราะว่างั้นเอาไว้คนกินอ่ะดีแล้ว แต่ว่าหนูก็จะเขาบอกไม่ตายคุณแก้วดูสิ โอเค ก็เลยได้ปลามา ส่วนหนึ่งก็คือ 11 ตัวนี่แหละ แล้วก็น้ำหนักก็ตามที่อยู่ในกลุ่มเลยนะคะ ก็เอาบุญมาฝากใครที่ฝากปัจจัยทำบุญมาอย่าลืมอนุโมทนาสาธุบุญขอให้พวกคุณมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีโชคลาภนะคะ เย่แล้วก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะ ใครที่ฝากปัจจัยทำบุญมาแก้วก็ทำให้หมดทำเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้คุณจะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภคุณบ้าง คนเกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเพื่อนผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุด ย้ำวันอาทิตย์ในงวดวันที่ 23 นี้นะคะ ให้ซื้อเลขเพื่อนผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุดนะ เพื่อนผู้หญิงต้องย้ำเป็นหรือเป็นผู้ชายที่ในสายผู้หญิงก็ได้ที่คุณสนิทที่สุดนะคะ จะเฮง ส่วนคนที่เกิดในวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทาน ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วแล้วไม่ได้ทำบุญไปดูเลขแก้วทำบุญก็ได้ค่ะ รับรองเฮงรับรองปังแน่นอนนี่ แต่ถ้าใครที่อยู่นอกกลุ่มนะคะ แล้วก็แบบไม่ได้ทำบุญไปดูที่หน้า Facebook ของคนอื่นก็ได้หรือของแก้วก็ได้ที่คุณเห็นล่าสุดนะ ส่วนคนวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาปีการศึกษาที่เรียนรหัสนักศึกษาที่เรียน หรือ ปีการศึกษาที่จบรหัสเกรดเฉลี่ยที่จบก็ได้ หรือถ้าเราแบบจำไม่ได้เลยพี่แก้ว ลูกหรือหลานหรือคนใกล้ตัวเขาเรียนหนังสืออยู่คุณไปถามเขาเลยค่ะ ว่าเขาชอบเลขอะไร ส่วนคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขยานพาหนะ เลขยานพาหนะ วันนี้จะให้โชคให้ลาภพวกคุณนะคะ ขอให้พวกคุณรวย ขอให้พวกคุณเฮงขอให้คุณปัง ยินดีด้วยค่ะ นี่สำหรับคนวันพุธนะ ส่วนวันพฤหัสนะคะ รักเป็นทุกข์ซื้อเลขความรักครั้งที่ทำให้เราอกหักที่สุดในชีวิต เจ็บปวดปางตายที่สุดในชีวิต เลขวันที่เขาขอเลิก เลขอายุของเขาหรือสิ่งที่คุณต้องจำเกี่ยวกับความรักที่เลวร้ายอะค่ะ บางครั้งอะไรร้ายๆของคนวันพฤหัสในวันนี้จะเป็นวันที่นำโชคให้พวกคุณนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยมีแฟนเลย ไม่เคยมีความรักเลย แล้วก็ไม่เคยเจ็บปวดเรื่องความรักเลย ก็ลองซื้อเลขที่คุณเสียใจที่สุดก็ได้ค่ะ วันศุกร์วันนี้ห้ามหงุดหงิดห้ามอารมณ์เสียห้ามวีดห้ามเหวี่ยงปลอบใจตัวเองเพราะตัวเองก็จะเป็น นะคะ ให้ซื้อเลขที่เกี่ยวกับการทำงาน การทำงานจะให้โชคให้ลาภคุณเบอร์มือถือ รหัสพนักงานที่ตั้งออฟฟิศเงินเดือนที่เราได้รับอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนวันเสาร์นะคะ ได้พระนารายณ์ทรงสุบรรณแก้วให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ 2 ตัวท้ายค่ะ ย้ำวันเสาร์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ 2 ตัวท้าย เพราะว่าวันนี้วันเสาร์จะได้โชคได้ลาภจากเบอร์มือถือ 2 ตัวท้ายของคุณเอง ที่ใช้บ่อยถ้ามันกรณีมีหลายเครื่องให้เลือกซื้อเลขที่คุณใช้บ่อยที่สุดนะคะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อย เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ